กกต.
ในช่วงที่ผ่านมาพูดกันเยอะใช่ไหมเรื่องจะไม่ใช้เลขไทยอะไรต่างๆโอ้โหสนั่นหวั่นไหวเลยมีคนไปจับผิดกกต.
อยากจะใช้คำว่ากกต.หนักมาก
<laughs> หนักจริงๆ
หนักมาก เมื่อวานหลังการประชุมคณะกรรมการกกต.
ค่ะ
กกต.ก็ได้ทำข่าวแจกออกมาชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ในข่าวแจกหรือข่าวประชาสัมพันธ์นั้นนะครับถูกจับผิด
ใช่
ในโซเชียลมีเดียไปจับโป๊ะ
เขาไปวงให้เห็นเลยจับโป๊ะอะไร
ท่อนบนของข่าวแจก ท่อนบนของข่าวแจก
ค่ะ
เพลลิสต์เนี่ยแหละ
ค่ะ
เขาใช้เลขฝรั่งก็คือเลขอาราบิก
เลขอาราบิก
อย่างเช่น เลขที่ข่าว
135
อย่างเช่นเลขที่ข่าว
เลขที่ข่าว 135/2565 วันที่เผยแพร่ 30 พฤษภาคม 2565 เขาใช้ตัวเลขที่เป็นตัวเลขสากลหรือตัวเลขอาราบิกทั้งหมดเลย
ไปดูในเนื้อข่าว
แต่พอมาดูเนื้อข่าวสิอ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอทำไมไม่ใช้ให้เหมือนกันล่ะ
ในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2562 ตัวเลขใช้เลขไทย
6565ใช่เลขไทยเลขไทย
6565 เลขไทยความอีกตอนหนึ่งพูดถึงจำนวน 40 รายนี่ก็เลขไทย
ที่ประกาศผลเลือกตั้งสก
ความอีกตอนหนึ่งพูดถึงมาตรา
17
17 แห่งพระราชบัญญัติเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น
ค่ะ
นั่นก็เป็นเลขไทย
ใช่ค่ะ
ความอีกตอนหนึ่ง
พศ
พ.ศ. 2562 อันนี้ก็เลขไทย
ใช่ค่ะ
ความอีกตอนหนึ่งพูดถึง 40 รายก็เลขไทย
ที่วงแดงๆทั้งหมดนั่นแหละ
ความอีกตอนหนึ่ง ว่ากันไป
สรุปว่าเขางงตกลงจะยังไงแน่จะเอาให้ชัดไหมจะใช้เลขไทยก็เลขไทยจะอาราบิกก็อาราบิกหรือเปล่าเราถูกสอนมาแบบนี้หนังสือหนึ่งฉบับเนี่ยเขียนต้องเลขไทยก็เลขไทยให้เหมือนกันหมดจะอาราบิกก็อาราบิกทั้งหมดเอาให้ชัดเอาสักอย่างอย่าสองใจ
คือขณะนี้ในสังคมเขาแบ่งข้างกัน
ใช่ค่ะ
แบ่งข้างตีกันทางความคิดเห็นไหมครับ ฝั่งหนึ่งก็บอกว่า เลิกบังคับใช้เลขไทยในเอกสารทางราชการได้ไหม
ค่ะ
มันไม่สากล มันมีปัญหาในการเชื่อมโยงฐานข้อมูล ของทางราชการเข้ากับฐานข้อมูลทั่วๆไปที่เขาใช้เลขสากลก็คือเลขฝรั่งเลขอาราบิก
เลขอาราบิกเป็นหลักไงเดี๋ยวนี้ดิจิตอลก็ใช้เลขอาราบิกไง
แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เลิกไม่ได้ นี่คือสัญลักษณ์สุดท้ายที่บ่งบอกที่หลงเหลือความเป็นไทย
แล้วไง
ถ้า ไม่ให้ใช้เลขไทย
หมดเลยนะ
ในเอกสารทางราชการหมายความว่าประเทศไทยจะไม่มีโอกาสได้ใช้เลขไทยแล้วนะ
เพราะฉะนั้นฝ่ายที่เขาบอกว่าก็ยังให้ใช้ต่อไปเถอะ
ก็แล้ว
ไม่ต้องเลิก
ขณะที่ในสังคมก็แบ่งข้างตีกันนะปรากฏว่าในเอกสารข่าวแจกของสำนักงานคณะกรรมการกกต.
ใช้มันสักสองแบบเลย
เอกสารที่แจกออกมาเหมือนเอาใจตลาดมีทั้งเลขฝรั่งและเลขไทยตกลง
ใช้มันทั้งสองแบบไง ใช้มันทั้งสองแบบเลยไม่ต้องแบ่งข้างตีกันเลยนะนี่จัดให้เลยกกต.เอามันไปทั้งสองแบบเลยแบบนี้ดีไหมคะ
เหมือนกับสำนวนที่เขาพูดกันในกลุ่มวัยรุ่นคนนั้นก็ดีคนนี้ก็น่ารัก
ว่า เหรอ เลือกไม่ได้
เอามันทั้งสองคน
ก็ใส่มันทั้งสองแบบเลย
<laughs> อ้าวโอเคพอ